นี่คือเสียงของพระราชบิดา
ท่านพ่อ ท่านพ่ออยู่ที่ไหนเนี่ย
เจ้ารู้ไหมว่า เจ้ากำลังเป็นกษัตริย์ที่โหดเหี้ยม นัตถิสันติปรมังสุขัง จงระงับความโกรธด้วยไม่โกรธ อภัยเขาเถอะลูก ทุกคนย่อมมีผิดพลาด ทุกคนไม่มีเมีย มนุษย์ชาติจะเป็นเช่นนั้นไม่ได้ ทุกคนต้องมี คู่ครอง สมหาลัยมหาบพิตร ก็ควรจะมี ลูกมีเมีย แต่ได้มีรัชทายาทสืบต่อไป ขุนพลศักดาและขุนพลผาเมือง เป็นเปลือกทองรองพระบาทของเจ้า สู้รบเคียงบ่าเคียงไหล เพราะฉะนั้น ขอให้งดโทษเขาเถิด ทุกคนต้องมีความรัก ทุกคนต้องมีลูกมีเมีย เพราะฉะนั้น พระบิดาขอบิณฑบาตด้วยเถิดพระโอรสมหาราชเจ้า
มันแสงทอง ส่องริบรี กลับมาเดียวนี้ สว่าง มาสอดส่อง มองเห็นทาง ให้เรานั้นสร้าง เนคขำ ยึดทางพุทธ รัตนะ ดังทางพระพุทธพจน์ ตั้งดื่มน้ำหลัง ที่เลือดลด หยุดความเยี่ยมโอดข้อห้าม ให้ฝึกจิตนะรู้จัก ด้วยใจรักภาวนา ทุกอนิจจัง ทุกขังอนัตตา สิ่งข้อห้าเป็นประจำนะ จากยานต้น ถึงยานสุดท้าย เข้าถึงพระธรรมกายดวงแก้ว ต้องทำใจ ให้ใสแจ๋ว นึกถึงดวงแก้ว ทั้งสาม เขาให้ถึงแอ่งแหลงโอ บรรทุกถึงหม้อ กระทำ เมืองได้ยินใช่ไหม
ได้ยินพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมเมืองไม่บอกทีแรกล่ะ ถ้าเมืองบอกทีแรกมันก็ไม่วุ่นวายอย่างนี้
ฝ่าพระบาทไม่รู้หรอกหรือว่า
ตาก็ไม่บอกเหมือนกัน
ไม่รู้หรอกหรือ
ไม่รู้นะสิถ้ารู้จะทำแบบนี้เหรอ
ว่าเราทั้งสองคนรักกัน
เรื่องจริงหรือไม่จริง
ขอเดชะ เขารู้กันทั้งประเทศเลยเพคะ
ว่าทูลไทยทีวีสียังไม่มีเลย
ไอ้แขกคนที่เต้นตอนแรกอะ
อ๋อ ถึงว่า
หนึ่งผลิตภัณฑ์ประจำตำบลพระเจ้าค่ะ
ทีมเดียวกันเลยดีใจนะลุกหน้าไปก่อนนะอีก2 ปีเดี๋ยวจะมีตาม แล้วเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยว สัปดาห์
พะยะค่ะ
กว่าจะรู้ก็สายไปคิดถึงปริชาติใช่ไหม เดี๋ยวหาให้ใหม่เนาะ
หาใหม่ไม่ได้ไหมคะ
ดาวตลกนี่สวยเยอะเลย เอ้า
กระหม่อมฉันยังไม่ตายไปคะ พี่มารุตเว้นชีวิตกระหม่อมฉันไว้ไหมคะ
แล้วทำไมไม่บอกพี่ ที่กระหลงจะคิดฆ่าฝ่าพระบาท องค์พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน
ท่านคงจะลองใจเล่นนั่นแหละพี่ศักดา
คู่หนึ่งเนาะ นุ่นคู่ นั่งคนเดียว เรื่องไหนเรื่องนั้นเลย เอาอย่างนี้ ขอไถ่บาปไถ่โทษที่ทำหรือว่า ไม่รู้โทษฐานไม่รู้คนไม่ผิดใช่ไหมที่ไม่รู้
พระเจ้าค่ะ
จะสั่งทหารนั้นปักธงทิวให้ปลิวสวัยเลย
ผู้ไม่รู้
เราจะเป็นประธานจัดงานสมรสเองดีไหม
งานสมรสหรือไหมคะ
ใช่
จริงๆหรือพะยะค่ะ
จริงๆ
พระองค์อย่าพูดปดนะ
<laughs> ทำไมไม่เคยเชื่อกันเลยเหรอ
ก็อยากจะเชื่ออยู่
ท่านกลับใจแล้ว
จริงๆนะ ให้ประชาชนได้มาแซ่ซ้องด้วยความดีหรือว่าทั้งคู่นะทุกคนรักอยู่แล้วนี่ดีไหมอีก7 วัน 7 วัน 7 วัน
7 วันมันจะนานไปสัก3 วันได้ไหมพี่ยะค่ะ
ทำไมล่ะ
กระหม่อมสองคนอยู่กินกันมา 4-5 ปีแล้วยังไม่ได้แต่งงานเลย หนีตามกันมาเลย
ไม่ทันเขานี่เขาไปแล้ว
เดี๋ยว
ดีใจด้วยนะขอโทษนะผาเมืองศักดาแล้วก็ปริชาติแล้วก็อัชราด้วยไม่โกรธใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ไม่เพคะ
ดีแล้วไม่โกรธสวยเหมือนเดิมนะเราอ่ะ
โกรธไม่ลงอ่ะ